ครับผมพาไปดูกระท่อมวัดใจกันนะครับผม ไปให้หลวงปู่นี่นะครับ นะครับ เป็นจุดละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้วัดไผ่พัฒนานะครับผม ครับ EP ที่แล้วนะครับ เราอยู่กันที่กระท่อมวัดใจหลวงปู่สวงนะครับ มาวันนี้เราพามาที่วัดไผ่พัฒนานะครับ ที่ เก็บสรีระสังขารของหลวงปู่สวงนะครับผมนะครับ ตัวใหญ่โตครับผมสวยงามด้วยนะครับผมนะครับร่มรื่นครับ ร่มรื่นเย็นสบายเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสระปลานะครับผมสระปลาคาร์ฟนะครับสวยงามตัวใหญ่มากเลยครับ นะครับร่มรื่นเย็นสบายครับผมนะครับนั่งเย็นสบายนะครับผ่อนคลายเลยครับผม ครับทางวัดก็ ก่อสร้างไว้สวยงามครับผม นะครับเพลินเลยครับเนาะแทบไม่อยากเดินทางไปไหนเลยครับเนาะ ครับร่มรื่นมีความสุขครับผม นะครับ ครับกว้างใหญ่นะครับผมปลาคาร์ฟก็ตัวใหญ่ๆเลยครับผมนะเราเดินมาก็จะ พะว่ายเข้ามาหาเลยนะครับผม ตัวใหญ่มากเลยครับผม นะครับ ครับผมแต่เราเดินไป ข้างบนกันครับผมนะครับ นี่ก็เป็นระฆังใหญ่ที่สุดในโลกว่างั้นนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นล้อเกวียนสมัยโบราณครับผมนะครับ นะครับผม นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะติดเป็นเป้าจุฬานะครับเนาะหลวงปู่สวงชอบเป้าจุฬานะครับ แล้วก็ไก่นะครับส่วนใหญ่ที่เขานิยมมาเอามาแก้บนกันนะครับอันนี้ก็สรีระนะครับของหลวงปู่สวงนะครับผม นะครับแล้วเราไป รอบ นะครับหลวงปู่สวงกันครับก็ขอให้ทุกท่านที่พบเห็นให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัยกันทุกท่านนะครับผม นะครับ ขอให้คนดูนั้น ปราศจากทุกโศกโรคโรคานะครับขอให้อยู่รอดปลอดภัยกันนะครับผมเฮงๆปังๆด้วยเนาะครับเนาะครับ ครับ นะครับวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวกัมพูชานะครับนะครับ นะครับ ถ้าเป็นวันหยุด นะครับก็จะเยอะนิดนึงนะครับนะช่วงที่สายนะครับเนาะครับผมครับแล้วเราไปต่อกันแล้วครับผมออกจากวัดไพรพนาก็มุ่งหน้าไปทางช่องจอมก็จะผ่านวัดเขาศาลานะครับผมก็ขอแวะนะครับผม นะครับมาชมธรรมชาตินะครับผม นะครับ วัดเขาศาลานี่ก็สร้างพระ พญานาคองค์ใหญ่นะครับผมนะครับข้างในนี่สามารถเดิน เข้าไปในท้องพญานาคขึ้นไปบน วัดได้เลยนะครับผมแต่ผมจะขอเดินขึ้นไปนะครับเนาะ200 เมตรก็ไม่ไกลครับผมนะครับเดินขึ้นชมธรรมชาติบนเขาศาลาครับ อากาศเย็นๆสบายมี ความสุขครับ เย็นสบายเลยครับผม ครับเราเดินขึ้นไปกันครับผมนะครับ หาธรรมชาติกันครับผม ครับขึ้นยอดดอยกันครับผมนะครับ สร้างไว้ที่สวยงามเลยนะครับผมนะครับ ผม ข้างบนก็เย็นสบายครับ นะครับผม หายใจโล่งเลยแล้วครับผม ครับลมพัดบ่อยๆครับเนาะ อากาศเย็นๆครับเย็นสบายนะครับเนาะถ้าหน้าหนาวคงจะมีความสุขเยอะเลยครับผม ครับ นะครับเห็นแบบนี้ก็มีความสุขนะครับผมนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับเราไปต่อกันที่บ้านจะบกครับ เออ
ใส่ในนี้ได้ไหม จะไปทำบุญในวันออกพรรษาสุโขทัย
ครับผมวันนี้มาขอพร กระท่อมหลวงปู่สวงกันนะครับมาขอโชคขอลาภให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับให้ทำมาค้าขึ้นนะครับผม อันนี้พ่ออันนี้บ้านอารมณ์เนาะ บ้านเจ้าบกนะครับโอ้ครับอันนี้เป็นผู้ดูแลนะครับ ครับผม หลวงปู่เคยมาพำนักอยู่ที่นี่นะครับอยู่บ้านเจ้าบกนะครับ
สาธุปู
ครับผม
สร้างมาทางไกลจากสุโขทัยมาขอ
ครับ
พรโชคลาภขอให้ได้สามตัวลง
ครับผม
ทำบุญกับหลวงปู่
ครับ
แล้วขอลงไข่ก็ได้ได้ลงไข่ก็ได้
ครับผม
ปู่ต่อให้ละปู่ต่อให้มาแล้ว เก้า
เอามาดูได้ใกล้ๆนะครับ
เก้าจ้ะ
พี่ขอดูใกล้ๆหน่อย
ขอสองตัวล่างนะลูกนะ
อ้าวครับ
อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย อีกตัวนึงปูต่อยดิ สอง สอง
สองนะครับสองครับผมมาขอโชคปู่เด้อครับ
ตัว สองตัวขอได้ถูกสาธุจะฟังปู่เด
ปู่ใจดีใจดีครับปู่ใจ้ดีอยู่ละ
อ ให้ดังให้
ใครมาก็ทำมาค้าขึ้น
ถูกเด้อมาทางไกล พุทธังภควันตังอภิวาเท
ครับเป็นแนวทางเด้
มิ
อ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะ ขอโชคขอลาภทางไกล
ครับผม กระท่อมวัดใจครับผมกระท่อมบ้านจบก กระท่อมเทวดาเดินดินครับผม
โอ้เอาให้ดังเลยเด้อวันนี้เด้อ
นะครับ
สาธุเลย
ครับผมให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับผม เดี๋ยว เอาครับผม โอ้ดังไปทั่ว ครับผม เฮงๆปังๆนะครับผม
สาธุ ขอบคุณเด้อ